โทฟุโคโซ ผีน้อยผู้อ่อนแอ โทฟุโคโซเป็นภูตผีขนาดเล็กอีกชนิดหนึ่งในมหากาพย์ตำนานผีของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมันก็จะมีร่างกายที่ดูเล็กแคระแกร็นเหมือนๆกับมนุษย์เด็กทั่วๆไป เกือบจะทุกกระเบียดนิ้ว ยกเว้นก็แต่ส่วนของศีรษะที่มันจะมีขนาดใหญ่โตกว่าปกติธรรมดาเป็นอย่างมากเลย นิ้วมือและนิ้วเท้าของมันก็จะมีลักษณะเป็นกรงเล็บ ที่มักจะมาในลุคสวมใส่ชุดกิโมโนสำหรับเด็ก และแถมท้ายด้วยหมวกปีกกว้างอีกหนึ่งใบที่สวมอยู่บนหัวของมัน ซึ่งการแต่งกายดังกล่าวจะเป็นลักษณะเฉพาะของเด็กที่เร่ขายเต้าหู้ในสมัยเอโดะนั่นเองล่ะครับ โทฟุโคโซส่วนใหญ่มักจะมีดวงตาอยู่สองข้าง แต่บางทีก็มีแค่ข้างเดียวนะ และมักจะมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆในเขตตัวเมืองใกล้ๆกับสถานที่อยู่อาศัยของผู้คน ส่วนพฤติกรรมของโทฟุโคโซนั้นออกจะเป็นผีที่ขี้อายและก็อ่อนแอ พวกมันจะไม่แสดงความก้าวร้าวต่อมนุษย์ แต่ในบางกรณีที่ก็เกิดขึ้นได้ยากมากๆ ที่พวกมันจะคอยติดตามมนุษย์มาจนถึงหน้าบ้าน ในค่ำคืนที่มีฝนพรำ แต่พวกมันก็จะคอยหลบซ่อนตัวอย่างมิดชิด เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับผู้คนโดยนิสัยขี้อายของมันนั่นแหละ และด้วยความอ่อนแอของโทฟุโคโซเนี่ย มันก็จะถูกเหล่าภูตผีด้วยกันทำการบังคับขู่เข็ญให้เป็นผีรับใช้ ซ้ำยังถูกรังแกถูกล้อเลียนจากภูตผีที่เป็นเจ้านายอีกด้วย เช่นที่ว่า เฮ้ย นี่ไอ้ผีเตี้ยหัวโต ประเดี๋ยวมึงตามไปถือของให้กูหน่อยนะ เดี๋ยวกูเนี่ยจะไปช้อปปิ้งที่ห้าง เร็วๆสิ มัวชักช้าอยู่นั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่สถานะของพวกมันจะต้องตกเป็นผีขี้ข้าคอยรับใช้ติดสอยห้อยตามภูตผีอื่นๆที่มีอำนาจเหนือกว่าอยู่ตลอดเวลา สำหรับต้นกำเนิดของโทฟุโคโซนั้นมันก็ได้เริ่มปรากฏมีเรื่องราวให้เห็นกันอย่างชัดเจน ก็ในช่วงยุคสมัยเอโดะนี่แหละ แต่เรื่องราวก่อนหน้านั้นมันยังคงเป็นปริศนาอยู่ ซึ่งหลายๆคนก็เชื่อว่าอันที่จริงแล้วพวกมันอาจจะเป็นเพียงแค่ร่างจำแลงของสัตว์ภูตประเภทพังพอน หรือไม่ก็เป็นลูกหลานของภูตผีบางตน แต่ทฤษฎีที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือ พวกมันอาจจะเป็นเพียงแค่ภูตผีตลกๆที่ศิลปินในสมัยก่อนสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อ upselling หรือว่าเป็นจุดขายของหนังสือนิยาย แบบที่มีภาพประกอบด้วยอะไรเทือกเนี้ยนะ เพราะเรื่องราวของมันเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาให้เห็นในนวนิยายภาพของเอโดะในระหว่างปีคศ 1770 และก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในหมู่ชนชั้นสูงซะด้วยสิ แต่ไอ้เรื่องที่ดูเหมือนกับว่าจะไร้สาระนี้ ก็เป็นตัวช่วยให้เกิดความโด่งดังและความนิยมของนิยายแนวผีๆในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 18 ได้เช่นกันนะ อย่างไรก็ตามโทฟุโคโซนั้น จะมีความเหมือนความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากกับภูตผีอีกตนหนึ่งซึ่งก็มีชื่อว่าฮิโตซึเมะโคโซนั่นเองครับ สำหรับไอ้เจ้าผีตัวเนี้ยรายละเอียดของมันแอดจะเก็บไว้เล่าในคราวหน้านะครับ เจอกันแน่นอนชัวร์ หรือบางทีเขาก็ว่าโทฟุโคโซกับฮิโตซึเมะโคโซนั้น บางทีมันอาจจะเป็นภูตผีตัวเดียวกันก็เป็นไปได้นะครับ นายท่าน